โบ หมด
หมดแรงครับเดี๋ยวไม่เดี๋ยวโอน
หมดแล้วเนาะ ได้ครับ
หรือว่าเดี๋ยวค่อยโอนตอน
แล้วแต่สะดวกครับ
โอนเลย
เอาหวังไม่ไหว เจ โอ้ยสี่เกมหนึ่งห้าแปดครับ
หนึ่งห้าแปด
มันมันนิ่มดีอ่ะ
อันนี้ใช่ไหมครับ
เบา
ใช่ ผมกะว่าจะเอามาหาหาไม้เบาแบบหัวเบาๆอย่างเงี้ยมาเล่นหน้า
หนึ่งห้าแปดส่งสลิปในกลุ่มครับ
ได้เลย
เบาไปนะ
ดีดีมันกำลังดีเลยแบบเอามาเล่นหน้าไม่ได้เน้นตบแบบเอาไว้แบบคล่องๆเน้นเกมรับอะไรอย่างเงี้ย ถือว่ายกไวมาก
แต่ผมตีไปแล้วชอบเหมือนล่อเป้าเขาอะพี่ทำไงดี <laughs> เหมือนล่อลอยๆไว้เขาให้เขาตก
อ๋อมันอันนั้นคือเราแรงยังไม่ถึงนะเราเรายังไม่รู้หลักเฉยๆ
อ๋อ อ่า
ไม่เป็นไรปกติผมก็
อืม
เล่นเล่นเล่นแรกๆผมก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน
ไม่งั้นก็คือต้องตีให้มันไปหลัง
ใช่
เลย ไม่ถึง
ต้องอาศัยมันมันอาศัยหลายอย่างครับ
อ่า
ไม้ก็มีส่วนความตึงของเอ็นก็มีส่วน ท่าทางเราก็มีส่วน
แรงด้วยเทคนิค
เทคนิคใช่ส่วนใหญ่แรงไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเทคนิค
อ๋อ
การ เขาเรียกว่าไงอะการกะจังหวะการ การใช้สรีระร่างกายใน
ครับ
ในจังหวะปะทะลูกอ่ะมีส่วนเยอะ
ครับ
วิธีการส่งแรงถ้าพูดง่ายๆนะ
เนี่ยประสบการณ์เนี่ย
เห็นไหมเนี่ยอย่างพี่ผู้หญิงเขาก็เหมือนไม่ได้ตีแรงแต่ลูกก็ไป
ครับ อืม
ลูกก็ออกดี
ตีไปไม่มีคนนะตีที่ว่างที่ว่าง พี่ว่างพี่ว่าง
อืม แต่ชอบใครอ่ะ
วิ่งเข้ากลางเข้ามาหน่อย เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟน้ำ
มีมีเมียคนเดียว
เสิร์ฟพอยังอ่ะ เธอได้สี่เกมแล้วสี่เกมใช่ไหม ได้หมดแหละ เธอไหวฉันก็ไหวแล้ว
เพื่อนก็ตีเกมเลย
ไม่ต้องเลยขายังไม่หายไม่ต้องมาไหวเลย โอ้วันอังคารบวมอย่างกับเท้าช้าง
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว โอ้ยลูกนี้ไม่เป็นไรเลยหรอ
อยากพอยัง
โอ้ สบาย
เดี๋ยวอีกสักเกมนึง
โจ๊บลุยเอาเลยอ่ะ
เบาๆนะ
เอาหวังเอา
มาเล่นแบบอันนี้ไม่ได้ผ่อนคลายแบบไม่ใช่เลย เล่นแบบ ไม่ใช่แบบ
ไม่รู้ว่าแค้นอะไรกัน
ถ้าแบบว่าแบบว่าเดินแบบคนที่มันมีแบบ แรงอยู่ไปอยู่ไป
ไม่ ทุกคนได้
ไปเรื่อย
อีก
ๆแล้วต้องใส่ได้เหรอไง ได้
แรงนะก็ที่ ชอบชอบเออเอาหน้าอย่างเดียว
นี่ก็
กันไส้
ก็เตอร์
ขอแบบว่าใจดีใจดี
ก็เตอร์แจ็ค
ไอ้ตัว ไอ้ตัวมา
พี่หนูเอาอีกไหมคะ เธออยากคู่ใคร ก๊อต เอ พี่หนูคู่เตอร์
ได้ออกแรง ให้ได้ออกกำลังกาย
วันอังคารใครแข่งนะ บอกมีรูปลงใครใครแข่งวันอังคารหน้าเหรอ
วันอังคารไหน
แข่งไปแล้วเหรอ
แข่งไปเลย
แข่งไปแล้วแข่งวันอาทิตย์
ที่มีรูปลงอะเหรอ
ใช่
อ้าวเหรอ
เขาแข่งวันอาทิตย์ อ๋อวันอังคาร นี่นี่นี่คู่เมานี่คู่เมาอะไรนะ อาเธอร์ก๊อต
งานนี้งานนี้บอกเลย
เออวันอังคาร
นะเล็ก
ถ้าแกจะมาตีคู่กันโดนฉีกหมดแล้วเลย
นี่
แล้วมันคืออะไร วันอังคารเหรอ แข่งกี่โมง พวกคุณนะ
ไม่ไม่รอบก่อนมันตีทุ่มกว่าตีไม่มาเครื่องร้อนช้า
ไม่รู้อ่ะทุ่มกว่า
ไม่ใช่เพราะว่าถ้ามาเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
ก็เราเราประมาณสองทุ่มอะไรพี่ ตี ครับ
ลูกถ้าลูกหน้าจะได้ไม่ได้นะ